สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับ JACKK TO BUILD กันอีกเช่นเคย และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับสำหรับคลิปเนื้อเรื่อง Tall Tales ซึ่งคลิปนี้มีชื่อว่า The Cursed Rogue จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปรับชมในคลิปได้เลยฮะ อันดับแรกที่เราจะต้องเริ่มต้น quest นะฮะ โดยต่อจาก quest แรกเลยก็คือ เราจะต้องไปที่ Plunder Outpost กันก่อนฮะ โดยเราจะไปพบกับแม่หมอคนนี้ที่มีนามว่ามาดามโอลิเวีย
Pray enter and take respite.
หลังจากที่เรา คุยกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Go now. I must prepare the ritual ready for your return.
มาดามก็ จะให้หนังสือมาเล่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นหนังสือบอกใบ้ในการทำ quest ครั้งนี้นะฮะ อันดับแรกเลยให้เรามองเปิดหนังสือดูฮะ ดูในหน้าที่เป็นรูปกุญแจนะฮะ ซึ่งแต่ละคนจะได้รูปไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างของผมจะได้รูปเป็นเกาะที่มีช่องแคบระหว่างและสามารถขับเรือผ่านเข้าไปได้ แล้วพอผ่านช่องแคบมาปุ๊บก็จะเจอเกาะหนึ่งซึ่งเป็นเกาะเล็ก หรือชื่อเกาะนั้นมีชื่อว่า Castaway Island ฮะ แต่สำหรับคนไหนที่ได้รูปอื่นๆนั้นสามารถดูรูปที่ผมได้อินเสิร์ตไว้ในคลิปได้เลยฮะ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงเกาะแล้ว พอได้เข้าไปในเกาะสักพักหนึ่งก็จะเจอกับเสียงของโครงกระดูกที่ได้คุยกันฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกัปตันเอรี่ซึ่งกำลังคุยกับลูกน้องอยู่ฮะ ให้เราทำการกำจัดเขาเพื่อจะได้กุญแจ หลังจากที่เราฆ่าโครงกระดูกไปนะฮะ เราก็จะได้กุญแจมา1ดอกนะฮะ ให้เราเก็บกุญแจแล้วก็มุ่งหน้าไปยังเกาะถัดไปเลยครับ ซึ่งเกาะต่อไปนี้เราจะต้องดูในหนังสือ แล้วก็หาลักษณะคล้ายกับรูปในหนังสือครับ ซึ่งใน quest ของผมนั้นรูปในหนังสือและเกาะที่คล้ายก็จะเป็นเกาะที่มีชื่อว่า The Coop Hollow ให้เราทำการค้นหาเสียงของโครงกระดูกที่ได้คุยกันฮะ ซึ่งกัปตันที่เราเจอนั้นจะเป็นโครงกระดูกกัปตันเบรกนั่นเองฮะ ให้เราทำการกำจัดเขา จากที่เรากำจัดหัวกะโหลกได้เสร็จทั้งหมดนะฮะ ให้เราพยายามดูรูปในหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งรูปในหนังสือนั้นจะเป็นสถานที่ซ่อนกล่องสมบัติ โดยเราได้กล่องสมบัติกับกุญแจมาแล้ว ให้ทำการเปิด กล่องสมบัติขึ้นมาได้เลยฮะ ในส่วนตรงนี้เราจะต้องนำอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องสมบัตินั้นไปให้กับมาดามโอลิเวียใน outpost นะฮะ หลังจากที่เรามอบอุปกรณ์ในกล่องสมบัติให้กับมาดามโอลิเวียแล้ว เขา ก็จะทำการผสมอุปกรณ์นั้นขึ้นมา นั่นก็คือเข็มทิศที่จะตามหากัปตันบิ๊กซี่นั่นเองฮะ
Are those will point the way for Briggs,
ในส่วน ตรงนี้ให้เราตามเข็มทิศไปฮะเข็มทิศ
no matter where upon the Sea of Thieves she may be lurking.
นี้จะชี้ไปอย่าง กัปตัน หัวกะโหลกบิ๊กซี่นั่นเองฮะ ไม่ ว่าเราจะหันหัวไปทางไหน
Once again, I implore you to be cautious.
เข็มทิศนี้ก็ยังจะชี้อยู่ไปทาง นั้นอยู่ดี
Death has only made her more formidable.
ครับ ซึ่งเกาะที่ผมได้ไปเนี่ยก็คือเกาะ Mermaid Hideaway นะฮะ
Fire. Heat. Soon there'll be more than just words. Oh, to have flesh once more. I'll be able to smell the sea air, feel the weight of coins in my palm.
หลังจากที่เราเจอกับกัปตันบิ๊กซี่แล้วให้เราทำการกำจัดเขาทิ้งซะ
Surrender and I'll grant you a quick death. Time to leave. See who you're dealing with.
และนำหัวกะโหลกของกัปตันบิ๊กซี่นั้นให้กับมาดามโอลิเวีย ที่อยู่ในเกาะเอาโพสครับ
The skull of a skeleton lord.
ซึ่งมาดามโอลิเวียก็จะดูดความทรงจำของกัปตันบิ๊กซี่นั่นเอง เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นของภารกิจ Tall Tale ที่ 2 หรือ Tall Tale The Cursed Rogue
Such a long life. There are many memories to sift through, but I can make out a few names. Farewell.
เป็นไงบ้างครับกับคลิปเนื้อเรื่อง Tall Tale Part 2 นะฮะ The Cursed Road ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ หรือถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ description ได้เลยฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ ก็นอกจากนั้นยังมีการสอนทำ quest อื่นๆอีกมากมายในช่องผมก็สามารถเข้าไปดูหรือคลิกลิงก์ข้างบนได้เลยครับ แต่ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ